สวัสดีครับ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ Skull นะครับ หรือว่ากะโหลกศีรษะกันนะครับ กะโหลกศีรษะจะประกอบไปด้วยกระดูกดังนี้นะครับ หนึ่ง Frontal bone สอง Parietal bone สาม Temporal bone สี่ Occipital bone และ ห้า Sphenoid bone นะครับ ดังภาพ เริ่มจาก Frontal bone นะครับ Frontal bone จะมีอยู่ หนึ่ง ชิ้น อยู่บริเวณหน้าผาก ประกอบเป็นหลังคาของเบ้าตานะครับ ต่อไปจะเป็น Parietal bone นะครับ Parietal bone ครับจะมีอยู่ สอง ชิ้นครับ อยู่ทางด้านซ้ายขวานะครับ จะเป็นส่วนที่ประกอบเป็นผนังด้านข้างและหลังคาของกะโหลกศีรษะครับ ต่อมาจะเป็น Temporal bone นะครับ Temporal bone จะมีอยู่ สอง ชิ้น อยู่ทางด้านซ้ายขวานะครับ จะประกอบเป็นผนังและพื้นด้านข้างของกะโหลกศีรษะครับ ส่วนนี้จะอยู่ต่ำกว่า Parietal bone ครับ ต่อไปนะครับจะเป็น Sphenoid bone ครับ Sphenoid bone จะมีอยู่ หนึ่ง ชิ้นครับ จะวางตัวอยู่ตรงกลางของฐานกะโหลกศีรษะครับ ประกอบเป็นข้อต่อกับ Frontal bone ทางด้านหน้าครับ Temporal bone ทางด้านข้าง และ Occipital bone ทางด้านหลังครับ จะประกอบเป็นพื้นของช่องกะโหลกศีรษะ และผนังด้านข้างของเบ้าตาครับ Sphenoid bone จะมีรูปร่างเป็นคล้ายผีเสื้อนะครับกางปีก ต่อมานะครับจะเป็น Ethmoid bone ครับ Ethmoid bone จะอยู่บริเวณพื้นของช่องกะโหลกศีรษะทางด้านหน้าตรงกลางระหว่างเบ้าตาทั้งสองข้างครับ จะประกอบเป็นผนังด้านในของเบ้าตา และหลังคาของโพรงจมูกครับ ส่วนที่ประกอบเป็นหลังคาของโพรงจมูก จะเป็นแผ่นกระดูกที่มีรูพรุนครับ คล้ายตะแกรง อันนี้จะเรียกว่า Cribriform plate นะครับ นี้จะเป็นทางผ่านของเส้นประสาทสมองคู่ที่หนึ่งนะครับ คือ olfactory nerve นะครับ จะอยู่ตรงกึ่งกลางของ Cribriform plate ครับ ต่อไปจะเป็นส่วนสุดท้ายของกระดูกกะโหลกศีรษะนะครับ นั่นคือ occipital bone ครับ occipital bone จะมีอยู่หนึ่งชิ้นนะครับ จะอยู่บริเวณท้ายทอยครับ จะประกอบเป็นพื้นทางด้านหลังของช่องกะโหลกศีรษะเกือบทั้งหมดนะครับ บริเวณด้านล่างจะมีรูขนาดใหญ่ครับ เรียกว่า foramen magnum นะครับ ส่วนนี้จะเป็นทางผ่านของ medulla oblongata นะครับ และด้านข้างของ foramen magnum นะครับ จะมีส่วนที่นูนนะครับ เรียกว่า occipital condyle นะครับ ซึ่งจะเกิดเป็นข้อต่อกับกระดูกสันหลังระดับคอชิ้นที่หนึ่งครับ จะทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของคอเกิดขึ้นนะครับ ส่วนต่อไปนะครับจะเป็น facial bone นะครับ หรือกระดูกใบหน้าครับ จะประกอบไปด้วย หนึ่ง nasal bone นะครับ จะมีอยู่ สอง ชิ้น อยู่ตรงกลางส่วนบนของหน้านะครับ จะประกอบเป็นดั้งจมูกครับ สอง คือ lacrimal bone ครับ จะมีอยู่ สอง ชิ้นครับ เป็นแผ่นบางๆครับ มีลักษณะคล้ายเล็บมืออยู่ทางด้านข้างและด้านหลังของ nasal bone ครับ สาม นะครับ zygomatic bone จะมีอยู่ สอง ข้างนะครับ จะอยู่บริเวณโหนกแก้มครับ สี่ ครับ maxilla bone ครับ จะมีอยู่ สอง ข้างครับ เชื่อมติดกันเป็นขากรรไกรบนครับ ห้า ครับคือ mandible bone ครับ จะมีอยู่ หนึ่ง ชิ้นครับ เป็นกระดูกหน้าที่ใหญ่และแข็งแรงที่สุดครับ มีลักษณะคล้ายเกือกม้าครับ และเป็นกระดูกชิ้นเดียวที่สามารถเคลื่อนไหวได้ครับ ต่อไปนะครับ pterion ครับ หรือทัดดอกไม้ครับ จะเป็นส่วนทางด้านข้างของกะโหลกศีรษะครับ ซึ่งจะเป็นรอยต่อระหว่างกระดูก frontal bone parietal bone sphenoid bone และ temporal bone ครับ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่บางและแตกหักง่ายที่สุดของกะโหลกครับ ต่อมาจะเป็นส่วนข้อต่อนะครับ จะชื่อว่า temporomandibular joint นะครับ ข้อต่อนี้จะเชื่อมต่อระหว่างขากรรไกรล่างนะครับ mandible กับกระดูกขมับนะครับ temporal ก็เลยได้ชื่อว่า temporomandibular joint นี่เองนะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณเดียวที่กระดูกศีรษะสามารถเคลื่อนไหวได้นะครับนำไปใช้สำหรับการเคี้ยวอาหารครับ การสอนจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ